สวัสดีครับผมคุโรโซระนะครับวันนี้ผมจะมาคุยและอ่านตอนแรกกับปันนะใหม่อะเป็นแนวแก้แค้นนั่นคือเรื่อง marianodanzai การแก้แค้นของ Maria อันนี้ชื่อไทยคิดเองนะ นากาเระ Maria คุณแม่วัย35ปีมีลูกชื่อคิริทากะซึ่งลูกชายนะโดนรังแกโดนบูลลี่จากเด็กเปรต5คนมีผู้ชาย4คนผู้หญิง1คนซึ่งโดนบูลลี่หนักมากแล้วคือหลังจากวันเกิดของลูกชาย14ปีนะไอ้พวกเด็กเปรตนะมันส่งคลิปโป๊มาซึ่งคลิปโป๊มันในคลิปอะเหมือนคุณแม่นะแต่ว่าเหมือนแบบจะปลอมอะไรเนี้ยเหมือนปลอมวิดีโอประมาณนั้นให้ลูกเนี่ยไปที่จุดชมดาวซึ่งไอ้เด็กเปรตทั้งห้าเนี่ยมันก็ขู่ว่าถ้าเกิดไม่ทำตามมันนะมันจะเอาไอ้คลิปเนี่ยไปเผยแพร่คือให้ลูกชายโดดลงไปที่ถนนคิริทากะลูกชายก็ตัดสินใจโดดลงเพื่อแม่โดดลงไปขาหักเลยในคลิปผมจะไม่ลงรูปไปเยอะนะเพราะว่าผมกลัวโดนลิขสิทธิ์ซึ่งตัวคุณแม่เนี่ยได้ตาม GPS ของลูกมาเนี่ยได้ตามมาถึงจุดเกิดเหตุเลยซึ่งเห็นลูกขาหักโหดโหดมากเลยขาหักไปแล้วซึ่งคุณแม่จะไปช่วยนะแปลว่าแล้วจังหวะนั้นมีรถบรรทุกมาความเร็วมากเลยชนลูกชายตัวเองตายโอ้แบบเละเลยเห็นไส้อะไรเลยคุณแม่ก็ไปรอให้ลูกรอให้แบบเห็นลูกตัวเองตายปะน้ำปลาให้แบบจับไส้ขึ้นมาเนี่ยโอ้โหแบบนั้นโหดชิบหายซึ่งไอเด็กเป็ดนะฮะก็หนีไปซึ่งคดีในครั้งนี้ตำรวจตัดสินว่าเป็นการฆ่าตัวตายโอ้โหไอเวรมันเอ้ยสามีเป็นตำรวจแปลว่าสามีเป็นคนที่บ้านนานไม่ค่อยกลับมาบ้านหรอกไม่ค่อยแบบมาสนใจครอบครัวอะไรมากมาย ซึ่งคนเป็นพ่อก็ทำอะไรไม่ได้นะเป็นตำรวจบอกคือแม่คือเศร้ามากที่ลูกชายตายแล้วก็ได้เจอบันทึกของลูกตัวเองเนี่ยว่าแบบโดนรังแกนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายส่วนใหญ่เป็นทำร้ายร่างกายซะส่วนใหญ่บอกคุณแม่ถึงได้ตัดสินใจว่าจะต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งก็คือแก้แค้นนั่นเองนะครับบอกคุณแม่เนี่ย2 ปีต่อมาเนี่ยได้ทำหน้าที่เป็นพยาบาลที่ห้องพยาบาลของโรงเรียนก็คือจะมาหวั่นแก้แค้นไอ้พวกเด็กเปรตทั้งห้าเนี่ยภายในโรงเรียนเรื่องราวต่อไปก็ป้อมรถปิดตามดูว่าจะเป็นไงเปล่าครับเรื่องนี้การแก้แค้นว่าจะแก้แค้นได้สะใจหรือว่าเรื่องราวบทสรุปจะเป็นยังไงก็ป้อมมารอดูกันครับตอนแรกคือเปิดตัวได้ชัดเจนว่าคือแก้แค้นคือชัดเจนคือว่าก็คือแก้แค้นนะครับก็คือไม่มีอะไรก็คือถ้าเราเห็นชัดเจนว่าคุณแม่คนนี้ต้องการแก้แค้นเพื่อลูกก็คือเอาให้เราเห็นเป้าหมายชัดเจนไม่ไปเริ่มเรื่องเลยคือเมื่อพยายามสื่อว่าแบบพวกคนไม่ดีหรือพวกไอ้พวกที่ทำเรื่องเร็วๆเนี่ยไม่จำเป็นว่าเป็นคนที่แบบรูปลักษณ์ประมาณนี้หรือประมาณนี้คือความเร็วหรือความชั่วเนี่ยมีได้ทุกคนเลยไม่ว่าจะหล่อสวยเลยอะไรก็ตามผมว่าเขาถือว่าทำได้ดีจุดนี้ไอ้พวก5คนเนี่ยมีหล่อสวยอ้วนเตี้ยสูงเนี่ยครบแต่ผมขออย่างเดียวคืออย่าให้เรื่องแบบมาให้อภัยอ่ะเพราะว่าคือรูปเอ็นปลาแบบนั้นอะถ้าเกิดมาให้อภัยในหน้านี่คือแบบจบเห็นนะคือแบบถ้ามันจะแบบแย่มากนะเกิดมาให้อภัยในหน้าเพราะว่าถ้าเกิดจะแก้แค้นก็ต้องแก้แค้นให้สุดไปเลยอะผมขออย่างเดียวอย่ามาให้อภัยแบบไอ้พวกคนผู้นี้ตอนนั้นเพราะว่ามันตั้งใจแก้แค้นอยู่แล้วอะมันก็บอลให้สุดไปเลยอย่ามาให้อภัยตอนท้ายไม่ได้นะแต่ประมาณดูปนการแก้แค้นว่าคุณแม่จะแก้แค้นยังไงภายในโรงเรียนเพราะอยู่ในโรงเรียนของไอ้พวกห้าคนเนี้ยแต่ถ้าผมเดาน่าจะล่อลวนพวกผู้ชายเนี่ยพวกผู้ชาย4คนน่าล่อได้นะเพราะว่าใช้การโดยที่พวกคุณแม่สวยอย่างนั้นเนี่ยมีความสวยอยู่เนี่ยอยู่วัย37ปี รูปร่างที่ยังสวยอยู่นะ อาจจะล่อลวงด้วยวิธีพูดทางเพศด้วยหน่อย อาจจะแบบชวนมามีเซ็กไอ้พวกเนี้ยแล้วค่อยจัดการทีเดียว หรือไม่ก็หาจังหวะที่ไอ้พวกนี้อยู่สถานที่ห่างไกลคนแล้วค่อยแอบลอบฆ่าประมาณนั้น ส่วนคนผู้หญิงนี่ก็น่าจะใช้วิธีเดียวกัน หรือแบบพยายามสนิทกับไอ้พวกเนี้ยแล้วแบบทำให้แบบคุยกันบ่อยๆเนี่ยแล้วค่อยหาจังหวะที่ว่ามีโอกาสฆ่าแล้วก็จัดการเลย อาจจะไม่ได้ฆ่าที่โรงเรียนเราอาจจะแบบบางคนอาจจะฆ่าที่โรงเรียนได้แปลว่าที่บางคนก็อาจจะฆ่านอกสถานที่ก็ได้แต่โรงเรียนเป็นจุดเริ่มต้นแล้วก็ใช้เป็นจุดเข้าหาไอ้พวกนี้ ก็บอรออ่านรอดูกันว่าจะเป็นยังไงต่อสำหรับเรื่องนี้ใครอ่านมาแล้วก็สามารถมาคุยกันได้นะครับซึ่งวันนี้ผมขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับถ้าชอบอย่าลืมกด subscribe และกดไลค์ด้วยนะครับ